มีคนถามว่าลิซ่าใช้สเปรย์พ่นคออะไรบ้างนะคะ เวลาไปซื้อเขาก็จะแนะนำตัวนี้ Propolis ก็ใช้ดีนะคะ ล่าสุดจะหมดแล้ว แล้วก็เลยอยากลองอันใหม่บ้าง ก็เลยได้ตัวเบตาดีนมา ก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้นี่ mouth spray อันนี้เพื่อให้กลิ่นปากสดชื่น ปลัดกระมวงสาธารณสุข
กระมวง
กระมวง
กระมวงเสียงมา
ทำไมฉันหิว เจอกันนะคะที่สตูดิโอ ไปด้วยได้ไหมหรออุ้ยโอเค มีคนดูหรือเปล่าไปด้วยอ่ะไปด้วย ไปด้วยก็ไปด้วยนี่เพื่อนๆบอกไปด้วย โอเคอ่ะ ไปซื้อกล้วยแล้วอยากดูชุดสวยไหม ก็คือมีเวลาเนาะ ไปละ สู้ๆนะคะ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 ไปค่ะซื้อกล้วยค่ะอะไรอ๋อ headline เอาลืม headline อ่ะตามไปถึงปรินเตอร์มา อ่ะเร็วๆเราต้องไปซื้อกล้วยอีก ตามบกมาถึงเครื่องปริ้นนะคะ ค่ะรอ headline ค่ะ ขอบคุณค่ะ headline ได้แล้วค่ะเห็นไหมนี่ของร้อนของร้อนสดจากเตาเอาไปเซเว่นอุ้ยซื้อทันไหมอ่ะฉันจะต้องไปเข้าห้องน้ำอีกต่างๆซื้อกล้วยอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะกินกล้วยอุ้ยกินกล้วยในสตูดิโอได้ไหมอ่ะเขาเอาอาหารเข้าไปหรือเปล่า ไม่น่าจะให้ดิ้งดอง มาค่ะสวัสดีค่ะพบแล้วค่ะเราพบสิ่งที่เราต้องการแล้วนะคะกล้วยค่ะ อันเดียวพอแล้วล่ะ เราซื้อน้ำเต้าหู้ดีไหมอ่ะกินน้ำเต้าหู้ก็ได้เนาะน้ำเต้าหู้อาจจะกินเร็วกว่าข้าวคูซังรสดั้งเดิมมา ขวดเล็กขวดเล็กละกัน นี่ค่ะไปค่ะสวัสดีค่ะ
อย่างนี้เลยเหรอคะ
อะไรนะจ๊ะ
ปกติหยุดคือดูทุกวัน
จริงเหรอนี่พนักงานเซเว่นมาดูเราไปไหนแล้วซ่อนตัวก่อน
23 บาทของน้อง
จ้ะเดี๋ยวพี่กดสักครู่นะคะ เฮ้ยแล้วข่าวจะเข้าแล้ว
วันนี้พาแฟนคลับมาด้วย
ใช่พาแฟนคลับมาเซเว่น <laughs> ไปไหมจ๊ะโอเคพี่สแกนเนาะ จ่าย TrueMoney นะ ไปแล้วนะ23 บาทอ่ะ ดีใจจังเลยอ่ะคนเซเว่นดูเราด้วยอ่ะ ตื่นเต้นเดี๋ยวนะออกจากระบบก่อน <laughs> ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้แล้ว mission complete สวัสดีพี่ยามค่ะนี่เราเจอกันทุกวันเลยนะคะ ไปค่ะ โอ้ยไม่มีมือแล้วเพื่อนๆกี่โมงแล้วเนี่ย กี่โมงแล้วคะ อุ้ย16นิวมาหรือยังอะนิว ปกติจะเจอนิวที่ลานจอดรถนะคะแต่นิวน่าจะขึ้นไปแล้วล่ะ ฝากติดตามช่อง16นะคะ 11:30 น.ตอนนี้รายการเราเพิ่มเวลานะคะเป็นบ่ายครึ่งด้วยจบที่บ่ายครึ่ง ก็ยังมีย่อโลกเศรษฐกิจเหมือนเดิมนะแล้วก็มีกีฬาเพิ่มมา โอ้ยเหนื่อยอ่ะ เราเอาไปกินได้หรือเปล่าในห้องส่งเขาไม่ให้กินนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องแอบ โอ้ยเหนื่อย กล้วยเดี๋ยวค่อยกินตอนเบรก ถึงแล้วค่ะ โอ้ยมีคนแบบช่วยขานเวลาใจเย็นนะฉันเหนื่อยฉันเดินไปด้วยฉันพูดไปด้วยฉันเหนื่อยนะ ใครบังคับให้ไลฟ์ก่อนไม่มี ก็อยากเล่นเอง ภาพชัดไหมคะ ภาพชัดไหม ชัดไหม S22 Ultra